ถ้าไอ้
เจอกันมาวันนี้มาเจอกันแล้ว
เจอแล้วครับพี่น้อง
เจอกันแล้วรถหนังขายยามาแล้วครับท่าน
ทำแล้วสิก็เห็น
ครับตอนนี้นะครับ ผมอยากให้ท่านดูบรรยากาศแบบเก่าๆใช้ไปใช้มามันขาดนะครับผมแล้วพวกเราก็ร้องเอ๊ะนี่แหละครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย ดูกันทั่วโลกเลยครับดูกันทั่วประเทศไทยเลยนี่คือโบราณจริงๆครับ ของแท้จริงๆ
เจอกันจนได้
ครับ
วันไหนวันหนึ่งต้องรวมการเฉพาะกิจ
นี่ ใช่ได้เลยได้ เราเดินทางมาจากเขื่อนสิรินธรครับผม
ตัว
เราก็มานอนพักผ่อนนะครับชาร์จแบตครับผม คืนนี้นอนดึกนะ จะเดินทางต่อเข้าตัวจังหวัดอุบลครับทีนี้ ไปต่อ
ไปต่อชาร์จแบตได้แล้ว
ครับ เสือนอนอยู่ที่ปตทครับปตท ตอนนี้แดดลมลมตกเราจะเดินทางต่อครับ
หลังจากพักผ่อนเรียบร้อยแล้วตอนนี้เดินทางต่อนะคะทุกคน การต่อค่ะทุกคน โอ้บาย ทางต่อนะทุกคน เจอกัน
เราก็เข้ามาถึงวารินแล้วนะครับ ไปบ้าน เป้าหมายของเราที่จะไปนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเป็นทางที่เราจะไปหาบ้านเพื่อนนะครับ วันนี้จะมีการ ฉายหนังด้วย ฉายหนัง บ้าน เพื่อน ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่เรานะครับ ได้มาบรรจบพบเจอกันนะครับบ้านเสียทวดครับผม นี่แฟนเสียทวดครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่ มันมาเจอกันได้ยังไงครับเนี่ย อุบลกลางแปลงนะครับอุบลกลางแปลงครับผม นี่ที่ผมต้องการอยากจะได้นะครับ นี่ก็ฉายได้ด้วยนะครับฉายได้ด้วยเนาะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาละค่ำคืนนี้นะครับเจอกันแน่นอน
ได้ใจจริงๆครับพี่
<laughs>
คนมันแนวเดียวกันด้วยไง
ใช่ไหม
ต้องหาของเก่าๆ
โอ้โหเนาะ สรรหาของเก่าๆ มาแล้วมาเจอกันแล้ว รถฉายหนังกับรถขายยามาแล้ว มาเจอกันแล้ว เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาเจอกันแล้ว
ถ้าไอ้
เจอกันมาวันนี้มาเจอกันแล้ว
เจอแล้วครับพี่น้อง
เจอกันแล้วรถหนังขายยามาแล้วครับท่าน
นี่เขามาเจอกันแล้วนี่ สองสิ่งนี้มันอยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับ
ดูก่อน นู่นนู่นนู่น35 มมมาแล้วมาเจอกันแล้ว
มาดูตรงนี้
โอ้โห
ย้อนยุคนะครับได้วินเทจเลย นี่ พร้อมกับเจ้ารถหนังขยาเนาะ
อือหือ
โอ้โหพี่น้องเอ้ยมาเจอกันได้ยังไงนี่
ในที่สุดเขาก็โคจรมาพบกันจนได้
ครับตอนเย็นนี้นะครับ ชมภาพยนตร์ไปด้วยกันนะครับผมย้อนยุค โอเค
ทำแล้วสิพ่อเห็น
ครับตอนนี้นะครับ ผมอยากให้ท่านดูบรรยากาศแบบเก่าๆใช้ไปใช้มามันขาดนะครับผมแล้วพวกเราก็ร้องเอ๊ะนี่แหละครับนี่นี่นี่เห็นไหมครับเนี่ย
โอ้
ขาดแล้วครับนี่ของแท้เลยครับนี่
อ้าวลืมมาเทปทันสายมาก็ต่อไว้ก่อนแบบนี้ก่อน
เอาต่อซะก่อนนะครับผมนี่ เอาบรรยากาศนี้นะครับ มาให้ท่านได้ดูย้อนยุคนะครับ เมื่อสมัย พวกเรายังเป็นเด็กหนุ่มนะครับ ถ้าคนอายุ นะครับ40อัพขึ้นไปถึงจะรู้เรื่องราวของพวกนี้นะ นี่ตอนนี้กำลังตัดต่ออยู่ <coughs> ทุกคนจะบอกว่าพอดูไปได้สักพักหนังก็ขาดนะครับโอ้ยเสียความรู้สึกพระเอกนางเอกกำลังจะจูจีกัน <laughs> นี่นะครับขาดแล้วครับนี่ของแท้เลย นี่ร้องโอ้ยเลย <laughs> ครับนี่
เสียดายเนาะ กำลังหนังกำลังไปได้ดีอยู่เลย
หนัง ครับ
เราจะอันนี้เทป
คืนนี้นะครับเราจะได้เจอบรรยากาศแบบวินเทจเลยแบบเก่าๆเลยครับผม นี่ฉายเริ่มฉายแล้วครับพวกเราก็เฮ้ ขึ้นมาอีกนะครับผม นี่คือบรรยากาศครับผม โอ้ให้ท่านดูได้นานๆเลยครับเพราะว่าจะหาโอกาสแบบนี้มันไม่มีอีกแล้วเนาะ เนี่ยผมขับรถคันนี้มาก็ 4-5 ปี นะครับยังไม่มีแบบนี้เลยนะเพิ่งมาเห็นครับผมอยากให้ดูระบบการทำงานของเขา นี่เห็นไหมครับ นี่คือแบบเก่ารุ่นเก่าเลยครับผม นี่เครื่องฉายนะครับผม นี่เป็นแบบนี้ ทุกวันนี้มีแต่ดิจิตอลนะครับ เนี่ยดูเอา ดูเอาพี่น้องดูเอา นี่คือระบบการฉายของเขานะครับผม นี่โยกออกมาแล้ว โยกออกมาแล้ว นี่ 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 กลัวจะขาดอีกแล้วครับผม นี่ เอาให้ดูนานๆ เลยครับ ให้ดูนานๆ เลย <laughs> โอ้ นี่คือผู้ใหญ่บ้านนะครับ สุภชัยนะครับ
สวัสดีครับ
นามแก้วนะครับ นามแก้วนะครับ นามสกุล เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้าน นี่เมียผู้ใหญ่บ้านครับผม <laughs> เนี่ยเราก็นะครับ น่าจะได้เจอกัน น่าจะได้รวมทีมกัน
น่าจะได้รวมทีมกัน
เนาะ ครับ ผมว่าน่าจะนี่ไม่ใช่เลย
ครั้งหนึ่งในชีวิต
มันต้องมีแน่นอน มันต้อง นี่วันนี้ได้เริ่มแล้วนี่ เราร่วมงานกันแล้วนี่
แล้วตอนเย็นก็จะมาดูอีกว่าแสงจะออกยังไง
ใช่ ดูภาพยนตร์กันเนาะ นี่คือจอภาพยนตร์นะครับ ผมอยากจะถ่ายนานๆ ให้ท่านได้ดู นี่ระบบแสงสีเสียงนะครับ จะเป็นยังไง เราดูย้อนยุคนะครับ ย้อนยุคไป เมื่อสมัยพวกผมยังอายุ 16 17 ปีเนาะ ตอนนี้ผม 63 แล้วครับผมพี่น้อง นี่มาฉายเรื่องการทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่ของเสี่ยทวดนะครับผม ท่านก็เป็นคนยุคเก่าสมัยเก่าก็เลยเอาแบบเก่าๆ นะครับ มายางรถหนังขายาก็เก่า เครื่องฉายหนังก็เก่านะครับผม
เมียล่ะเก่าไหม
เมียใหม่ <laughs> โอ้ เมียเก่า <laughs> ตายทำไมตายเลย <laughs> นี่ นี่ ดู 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 ดูระบบการทำงานนะครับ นี่ โอ้ ถ้าครูใหญ่ยาวได้ดิ โอ้โห เนาะ ผมจะไปทั่วไทยเลย ไปฉายฟรีครับ ไปฉายฟรี นี่ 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 มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ดูกันยาวๆ เลย หนังนะครับ กำลังเครื่องฉายนะครับ เครื่องฉายนี่การระบบการทำงานของเขานะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห พี่น้อง เก่าจริงครับ เก่าจริง ของแท้นะครับ ของแท้นะครับ เนี่ย มันเป็นซะแบบนี้แหละ มันมีเสน่ห์ครับ ของเก่ามีเสน่ห์ครับผม โอ้โห เนาะ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้มาเจอแบบนี้ฮะ ผมไม่อยากจะตัดต่อ ใช่ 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 เป็นวันคล้ายวันเกิดผมด้วยนะครับ 31 ธันวา ได้พบแต่สิ่งดีๆ
Happy birthday
ครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ นี่ <laughs> นี่คนรุ่นเก่า โอ้ย หลงเสน่ห์เลยครับผม นี่ นี่ หลงเลยล่ะ หลงเลยล่ะ ครับผม ทุกวันผมถ่ายพระอาทิตย์ตกดินนะครับ มีตั้งแต่แม่น้ำนะครับ ต้นไม้ วันนี้ได้มาถ่ายนะครับ พระอาทิตย์ตกดิน รถหนังขายยากับเครื่องฉายหนังนะครับผม นี่ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย วันเกิดผม น้ำคล้ายวันเกิดของผมนะครับ ผมได้เจอสิ่งดีๆ เลย เราจะพึ่งครับผม นี่ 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 เห็นไหมครับ อ่ะ โอเค อีกนะครับ ค่ำๆ นะครับ เดี๋ยวมาชมการฉายภาพยนตร์นะครับ จะเป็นยังไงครับ สวัสดีครับ
เอาให้หมดก่อนนะ โอ้ หลายอย่างเลยจ้ะ หวานมันแข็งแล้วเลยพักแข็ง
<laughs> พี่น้องเอ้ย ดูเอา ใครไม่เคยเห็น นี่สมัยพวกผมเป็นเด็กก็มานั่งดูกันแบบนี้แหละครับ
ขยะนี่ก็ตามแล้วจะสูดแล้วนะ
นี่ ฮะ
แล่นตามมันดมยาไอ้น้ำมันเบนซินบ่
เออ วิ่งตามตูดดมถ้อยเสียครับ สมัยเด็กเนาะ รถหนังขายยา ฟังเสียงดังแก๊ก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 ก็ดังแบบนี้แหละครับผม
ก็สิศึกษาไป
ใจเย็นในการหา
ถ้าเป็นสมัยก่อนขนาดนี้นะครับ รถหนังขายยามาอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ต้องรีบทำงานบ้านให้เสร็จนะ แล้วก็เตรียมนะครับ อาบน้ำอาบท่าแต่งตัวนะครับ นัดสาวออกมาดูนะครับ เอาเสื่อมาด้วยเนาะ นี่สมัยก่อนนะ สมัยพวกเรายังเป็นเด็กกันนะ วันนี้ขอเอาเรื่องราวของเจ้ากู่ฮิโน่นะครับ กับเครื่องฉายนะครับ ให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าไม่ได้เจอกันมานานแล้วเนาะ ไม่ได้เจอกันมานานแล้วเนาะ ระบบนี้นะครับ ก็เอามาฝากเต็มเต็มแม็กเลยวันนี้
โอ้ย
นะ
มานอนเพิ่นเป็นตาชั่งเลยมานอน
<laughs> คิดว่านะครับ คนจะเข้ามาชมกัน พอสมควรแล้วครับ นี่ วันนี้เน้นหน่อยนะครับผม เจ้าคุณปู่ฮิโน่ครับ เจอเพื่อนเก่าครับ เจอเพื่อนเก่าครับผม นี่ของแท้เลย <coughs> ครบทีมครับ ถ้าฟุตบอลก็ครบทีมครับ นี่ ก็รอดูตอนค่ำคืนนี้นะครับ จะฉายภาพยนตร์ในเรื่องอะไร ผู้คนจะมาชมขนาดไหนนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็ยังมีคุณบุษรินครับ กับแม่ผู้ใหญ่บ้านครับผม ได้ดูก่อน <laughs> นี่ โอ้โห เนาะ ผมไม่คิดเลยครับ ผมขับรถคันนี้มา 3-4 ปีแล้ว เพิ่งได้มาเจอวันนี้ครับผม เนี่ย ดูย้อนยุคไปเลยครับ ย้อนยุคไปเลย
3-4 ปีเลยเหรอครับ
ใช่ ครับ ตอนนี้นะครับ มาดูการกอม้วนกลับนะครับผม เมื่อฉายแล้วจะต้องเก็บเนาะ คุณบุษรินไปนั่งดูด้วยไป ไปดูด้านหลังไป เออ นี่ ภาพประวัติศาสตร์ครับ เนี่ย จริงๆแล้วหนังพวกผมนะครับ มีอยู่สามเรื่อง ถ้าผมจะเอามาเป็น 10 เรื่องก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นการกอนะครับ เป็นการทดเฟืองด้วยนะครับ หมุนช้าๆ แต่มันจะเร็วมากเลยนะ นี่มาดูใกล้ๆครับ มาดูใกล้ๆ นี่เห็นไหม เนี่ย
โอ้ยคลาสสิก
ท่านจะไม่เคยเห็นแน่นอนนะครับ
คลาสสิกขนาดไหน
เมื่อเห็นแล้วก็นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์
ค่อยกอได้อยู่บ่
นะ
ได้ครับ
นี่
มาเลยครับ
เดี๋ยวให้คุณบุตรีลองทำดูนะครับเป็นกอ
ถ้าต้องเตะเตาลงก่อน
ก็แล้วแต่ครับ
นี่
จับตรงไหนไหม
หมุน
หมุนยังไง
หมุนได้เลยครับ
หมุนเลยหมุนเลย นี่
คือได้นี่
นี่โอ้โหภาพประวัติศาสตร์ครับพี่น้อง
<laughs> โอ้ยคักเด้บาทนี่
นี่คือย้อนยุคสมัยก่อนกว่าจะได้ดูหนังนะครับกว่าจะได้ดูหนังนะครับต้องมีแบบนี้นะครับผม
สุดยอดเลยสุดยอดทุกคนนี่ โอ้
เนี่ย
ย
นี่ ด้านหลังก็เป็นจอนะครับเป็นจอภาพยนตร์ของเรานะครับ
เป็นการออกกำลังกายเป็นการออกกำลังกายในตัว โอ้เนาะ
นี่ อยู่บ้านผมก็มีนะครับจอก็มีนะ เมื่อผมไม่มีแต่เครื่องฉายครับผม
โอ้เนาะ
ใกล้จะหลุดแล้วปุ๊บเอาเข้าไปโอเคครับไปได้หมุนเลยหมุนเลย
โอ้เหรอเอา บอก
บางทีมันอาจจะหลุดอย่างเงี้ย
โอ้หมายถึงว่าเหมือน
เราต้องดูสังเกตด้วยเพราะว่าตัวนี้มันมีที่ล็อก <laughs> ไหลลุบไปเลย
แล้ว โอ้
โอเคให้เจ้าของทำ
โอ้สุดยอดเลย
นะครับเอาโอเคนะครับเอามาดูเป็นตัวอย่างนะครับนี่วิธีการที่กว่าจะได้มีหนังฉายให้ดูนะครับผม
นี่เห็นบอสนี่
เนี่ยให้ดูหลายๆขั้นตอนครับ
สวยมาก
เอาหมุนหมุนต่อเลยหมุนต่อ นี่เหนื่อยแล้วบอก
หมดแล้วมันนอนเศร้าเหรอวะ
หมุนหมุนหมุน
แดดมันขาดของเจ้า
บอครับตัวปุ๊บขาดผมกับโบแดงนั่นแล้วเพราะว่า
นี่ คือเจ้าของ เครื่องฉายนะครับผมเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ พี่ชัย ครับนามแก้วนะครับผมนี่ตอนนี้ให้คุณบุษรินลอง เรียนนะครับเราเรียนนะครับผม การกอหนังกลับนะครับผม เนี่ย
มันจะหลุดออกไปแล้วนะ
เราก็ stop ก่อนแล้วก็
ก็พอก็ดันเข้ามาสิ ตบเข้ามา
ไม่มีที่ล็อกหรอก
นี่ เผื่อได้มีเครื่องหนังนะครับไปฉายนะครับผมก็จะไปฉายกับสองตายายนี่แหละ นะตอนนี้ให้เรียนรู้ก่อนนะครับให้เรียนรู้ก่อน นี่โอ้โหพี่น้องเอ้ยก็ดูกันยาวๆเลยครับเรื่อง ของรถหนังขายยาเนาะ
ต่อฟิล์มได้ป่ะนี่
เอาต่อฟิล์มต่อฟิล์ม
ผู้ใดบ่เคยเห็นต่อฟิล์มเด้อ
ก็สิหนูกัน
ก็ใส่เทปพันสายเขานี่ละ
โอ้สีดำเนาะ
เทปดำสีดำ ทีนี้ตัด
ถ้ามันขาดนะครับตอนที่เราลองกันอ้าวนั่นแหละ
นี่ครับ
กำลังม้วนกำลังม้วนเนาะ
คือรอยต่อมัน รอยต่อมันไม่แนบสนิทบางทีเครื่องนะครับเครื่องมันไปชนกัน
ตั้งตรงๆอย่าเอียง ครับ
มันไม่สนิทมันก็เลยเกิดเป็นช่องโหว่ขึ้นมา
ต้องต่อให้ตรงใช่ไหม
ครับนี่ความถี่เสียงนะครับเนี่ยสีนี้
อ๋อ
ต้องเวลาตั้งฉายหนังจริงๆเสียงจะอยู่ด้านนี้นะครับ
ครับ
โอ้อยู่ด้านขวา
เวลานี้มันจะมีซาว ยิงเลเซอร์เข้ามาตัวนี้แล้วเพื่อเป็นเกิดความถี่เสียง
ครับ
เอ๊
กำลังศึกษาอยู่ครับเผื่อได้
ศึกษาเผื่อได้
เผื่อมี ผมพยายามหาอยู่แต่ถ้าใครมีนะครับทั่วประเทศไทยที่ดูคลิปผมอยู่นะครับ ดูช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวนะครับส่งเรื่องราวมาหน่อยว่ามีอยู่ที่ไหนนะครับเครื่องฉายได้ก็เอาไม่ได้ก็เอาครับ
จะไป อ๋อ
โอเค เอาเลยครับหมุนเลยครับทีนี้
หมุน
หมุนเลยแล้วก็ประคองไว้ด้วยนะครับผม หมุนหมุนอ๋อ
มันยังไม่เข้า
อ๋อยังโอเคเอาเข้าแล้ว ครับผม
อยากหมุนมั่งอยากหมุนมั่ง
ครับ
นั่นแหละ
อยากมีส่วนร่วม
เอาเลย
มันต้องทำเป็นด้วยนะครับผม
ใจเย็น
นี่
ๆโอ้โห
เรื่องราวของหนังขายยาครับกว่าจะได้นะครับผม ก็เป็นระบบการกอนะครับ เป็นการทดเฟืองหมุนค่อยๆนะครับ แต่มันเร็วมากเลย เนี่ยเห็นไหมครับ โอเคครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างครับ
เดิม
ก็
คล่องตัวครับคล่องตัวแล้ว
คล่องตัว
คือถ้าฉายเสร็จแล้วก็ต้องกอกลับให้เขาแล้วก็ส่งคืน สมัยนั้น
ก็จะฉายกันอยู่หลาย
หลายที่
หลายที่ก็จะ
หลายส่งหลายที่
ครับวิ่งส่งกันวิ่งรอบ
วิ่งรอบจังหวัด
โอ้
เพราะมอเตอร์ไซค์มั่งแล้วแต่วิ่งส่ง
นี่เห็นไหมครับ
เพราะว่าสมัยนั้นรายได้อยู่ที่ภาพยนตร์
ใช่
สมัยนั้นไม่มีโทรศัพท์
ครับ
มีก็มีแบบกระดูกหมา กระดูกหมาก็เป็นแสนอีก
ใช่
ไม่ไหวอีก
ใช่ ต้องส่งกันมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวอ่ะ มอเตอร์ไซค์จะ
เสียงภาคมีไหมเสียงภาค
ยังไม่ต่อเลย
ฮะ
ยังไม่ต่อเลย
เอาใหม่เอาใหม่